ทำนายไว้เลย ซุปเปอร์บอนมองตะวันฉาย เป็นนักมวยผู้ไร้เทียมทานในวันข้างหน้า ซุปเปอร์บอนอาสาทำนายอนาคตของตะวันฉายล่วงหน้า ว่าจะเป็นนักมวยผู้เก่งกาจที่หาคู่แข่งเทียบชั้นได้ยากในอนาคต โดยซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน อดีตแชมป์โลกONEคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 155 ปอนด์ ออกปากชื่นชมซ้ายดารา ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เจ้าบัลลังก์ONEมวยไทย รุ่นเดียวกัน โดยมองไกลว่ายอดมวยรุ่นน้องมีอนาคตสดใส และจะขึ้นแท่นเป็นนักมวยไร้เทียมทานในอนาคต ในฐานะที่ซุปเปอร์บอนมีรายชื่อเป็นมือวางอันดับหนึ่งของแรงกิ้งONEมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทย่อมมุ่งเป้าไปที่การชิงบัลลังก์ซึ่งปัจจุบันมีตะวันฉายนั่งครองบัลลังก์หลังโค่นแชมป์เก่าเมื่อเดือนกันยายนปี 2565 โดยเฉพาะอย่างยิ่งซุปเปอร์บอนเองก็เคยแสดงเจตจำนงไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาต้องการจะข้ามสายชกในกติกามวยไทยเพื่อชิงเข็มขัดด้วย เท่ากับว่าหากตะวันฉายยังสามารถครองบัลลังก์ต่อไปเรื่อยๆ ทั้งคู่อาจได้โคจรมาเจอกันเพื่อแย่งชิงเข็มขัดก็เป็นได้ โดยซุปเปอร์บอนยอมรับในฝีไม้ลายมือของตะวันฉาย และเห็นพัฒนาการของนักมวยรุ่นน้องในONEตั้งแต่ไฟต์แรกจนกระทั่งคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ โดยเจ้าตัวรู้สึกชื่นชม ถึงกับออกมาทำนายอนาคตของตะวันฉายว่าสำหรับตะวันฉายผมมองว่าน้องต้องไปได้ไกลครับ เขามีเทคนิคและประสบการณ์เยอะมาก เพราะน้องชกในกติกามวยไทยมานานแล้วด้วย ยิ่งในอีก 3-4 ปีข้างหน้า เขาจะยิ่งเพิ่มเทคนิคและประสบการณ์มากขึ้นอีก ถึงตอนนั้นคงแทบจะหาคู่ชกไม่ได้ด้วยซ้ำไป ผมว่าในอนาคตน้องจะประสบความสำเร็จมากๆแน่ครับสำหรับตะวันฉายมีคิวเปิดศึกป้องกันบัลลังก์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครั้งแรกกับจามานยูสุพอสผู้ท้าชิงอันดับ 2 ของแรงกิ้งในศึกONE Fight Night 7ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินี ในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 8:00 น.ของวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ตามเวลาประเทศไทย โดยซุปเปอร์บอนมองว่าศึกป้องกันตำแหน่งครั้งแรกของตะวันฉาย ครั้งนี้ถือเป็นไฟต์ที่ยอดมวยจากเมืองชลบุรี จะได้พิสูจน์ฝีมืออย่างแท้จริง และยังถือโอกาสวิเคราะห์ศึกชิงเข็มขัดครั้งใหญ่นี้ด้วย โดยซุปเปอร์บอนได้กล่าวว่า ผมว่าไฟต์นี้ตะวันฉายเจอของแข็งครับ ซึ่งจะเป็นการพิสูจน์ความสามารถของตะวันฉายอย่างแท้จริง เพราะจากฟอร์มการชกของจามานเขาคือของจริง ถ้าถามผม ผมมองว่าทั้งคู่มีโอกาสชนะ 50-50 ในไฟต์นี้ แต่ตะวันฉายจะต้านความแข็งแกร่งของจามานได้ไหม คงตอบยากครับ ตามสายตาผม ถ้าตะวันฉายใช้จังหวะฝีมือ เน้นชกรัดกุมทำได้แล้วออกจะได้เปรียบในการชกไฟต์นี้ และน่าจะเอาชนะได้ แต่ถ้าไม่รัดกุมพอ ก็อาจจะเสี่ยงโดนหมัดจามานได้เหมือนกัน คู่นี้ได้ลุ้นตลอดเวลา และสามารถแพ้ชนะกันได้ทั้งคู่เลยครับ ต้องช่วยกันเชียร์เยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนไทยครับ